และหลังจากที่เราได้ Service Promise หรือ Service Vision มาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโจทย์สำหรับคนที่เป็น Service Designer ที่จะมานั่งดีไซน์ต่อนะคะ สิ่งที่ Service Designer จะดีไซน์ออกมาเนี่ย เราเรียกว่าเป็น Customer Journey Map นะคะ Customer Journey Map หรือ Customer Experience Map เป็นสิ่งเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นเส้นทาง สามารถมองเอ่อ visualize ได้นะคะว่าเวลาที่ลูกค้าจะเข้ามาใช้บริการหรือซื้อสินค้าของเราเนี่ยลูกค้าจะต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะต้องมี touch point ตรงไหนกับเราบ้างนะคะ ซึ่งในเรื่องของการดีไซน์ Customer Journey Map เพื่อที่จะเอ่อเรียกว่าคุมได้ว่าประสบการณ์ของลูกค้าเนี่ยเราจะต้องเข้าไปทำอะไรนะตรงจุดไหนจะต้องสร้าง touch point เป็นยังไงเนี่ยมันเป็นเรื่องของเอ่อศาสตร์ผสมกับศิลป์นะคะคือเป็น art ผสม science มากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็น Service Designer เองก็จะต้องเป็น Facilitator ที่ดีด้วยนะคะที่จะเอาคนที่มีองค์ความรู้ในหลาย ๆ ด้านเข้ามานั่งรวมกันนะคะแล้วก็ลองทำในเรื่องของการดีไซน์ร่วมกันนะคะคือในปัจจุบันตรงนี้เนี่ยก็คนที่เป็น Service Designer เองเนี่ยไม่ใช่คนที่ทำงานแบบ stand alone นะคะแต่ว่าเขาจะต้องรวมคนที่มีความรู้จากหลากหลายสาขาวิชา ยกตัวอย่างเช่น เป็นคนที่มีความเข้าใจในเรื่องของจิตวิทยาของคน จิตวิทยาของผู้บริโภค อาจจะเป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องของการทำ customer research เป็นคนที่มีความเข้าใจในเรื่องของการทำ process improvement quality management อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะทำในเรื่องของ touch point design ต่างๆ เพื่อให้มันเรียกว่าครบทั้งในเชิงของ mood and feel นะคะ บางคนเนี่ยรวมเอาคนที่ทำในเรื่องของ interior design เข้ามาด้วยด้วยซ้ำนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการทำ implementation จริงๆนะคะ คือเอาตรงเรื่องของ customer journey map ตรงนั้นเนี่ยมาทำจริงให้เป็นในเรื่องของการ deliver service ให้ลูกค้าได้จริงๆนะคะสิ่งที่จะทำให้ตรงนี้เนี่ยมีความสม่ำเสมอนะคะ เราก็ต้องมาดูว่าในองค์กรจะต้องสร้าง capability ยังไงให้สามารถ deliver service ตรงนั้นได้จริง ถ้า touch point ส่วนใหญ่ของลูกค้าเป็นคนในองค์กรของเราเองนะคะ องค์กรก็คงต้องหันมาให้ความสนใจในเรื่องของการพัฒนาคนนะคะในการให้บริการลูกค้า ยกตัวอย่างบริษัทที่เป็นองค์กรชั้นนำนะคะอย่าง Samsung หรือ Disney นะคะที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการสร้าง Service ทั้งสองที่ตรงนี้ค่ะ ถ้าพูดถึงตัวธุรกิจที่เทียบเคียงกันได้ อย่าง Samsung ก็จะมี Samsung Everland ที่เกาหลีนะคะ Disney ก็มี Disneyland ทั้งคู่เนี่ยก็จะทำ Service Academy ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะ train คนต่อเนื่องสร้าง capability ที่จะทำให้คนเนี่ยสามารถให้บริการตามที่เขาเอ่อเรียกว่าให้คำมั่นสัญญากับลูกค้าไว้ได้ ค่ะ ค่ะ ถ้าให้ยกตัวอย่างขององค์กรที่ทำในเรื่องของ Service Design แล้วประสบความสำเร็จเรียกว่าเป็น proof of, of success นะคะ ก็คือองค์กรอย่างเช่น Starbucks นะคะ ซึ่ง Starbucks เนี่ยเป็นคนที่ทำสำเร็จในเรื่องของการที่ว่าสิ่งที่เขาขายเนี่ยทำให้คนรู้สึกได้ว่าไม่ใช่แค่เป็นกาแฟแก้วหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ว่า Starbucks เนี่ยสามารถมอบในสิ่งที่เรียกว่าเป็น feel good factor factors ให้กับคนได้นะคะ ก็คือว่าทุกครั้งที่ลูกค้าเดินเข้าไปใน Starbucks เนี่ยก็จะรู้สึกได้ถึงว่า touch point แรกก็คือจะเห็นเลยว่าเป็นร้านกาแฟที่มีแสงเหลืองๆ ดู glow glow นะคะ แล้วก็มีความอบอุ่น เสียงลูกค้าอาจจะคุยกันอยู่เป็น background พอเดินเข้าไปเนี่ยก็จะมีบาริสต้าทักทายเราละ ยิ่งถ้าเป็นสาขาที่เราไปบ่อย ก็จะทักเราด้วยชื่อนะคะ แล้วก็เวลาสั่งกาแฟก็สามารถ customize ได้ในแบบที่เราอยากจะกิน นะคะ ในร้านจะนั่งนานแค่ไหนก็ได้ โซฟาก็นั่งสบาย แล้วก็พอดื่มกาแฟไปมองไปตรงไหนก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะ เมล็ดกาแฟที่เราดื่มวันนี้เนี่ย มันเป็นเมล็ดกาแฟที่ปลูกใน community แล้วก็ช่วยเรียกว่าอะไรอะ contribute กลับไปให้สังคมของคนที่ปลูกกาแฟมีความเป็นเอ่อกินอยู่ดีมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคือภาพที่ Starbucks ทำได้ตรงเนี้ยเขาก็ทำให้คนรู้สึกว่าการมากินกาแฟเนี่ยไม่ใช่แค่ซื้อกาแฟแก้วหนึ่งเท่านั้น แต่ว่าเป็นการที่ ให้ความรู้สึกดีๆในการดื่มกาแฟมากกว่านะคะ ซึ่ง Starbucks ก็เป็นองค์กรที่ prove ว่าทำตรงนี้ได้สำเร็จนะคะ ซึ่งเขาบอกว่า magic behind Starbucks เนี่ยคือไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ว่าเป็นเรื่องของการทำ Service Design ชัดเจน ถ้าเราไปลองหา Search ดูนะคะ เราก็จะเห็นว่า Starbucks เนี่ยทำในเรื่องของ customer journey map เอาไว้ชัดเจนด้วยเหมือนกัน นะคะ สุดท้ายค่ะ อยากฝากนะคะว่าสำหรับหลายๆองค์กร ถ้าเราอยากรู้ว่าองค์กรของเราเองเนี่ย หรือเวลาเราไปหาลูกค้าองค์กรของลูกค้าเองเนี่ย need ในเรื่องของ Service Design หรือเปล่านะคะ สิ่งที่อาจจะเป็น clue ให้เราได้นะคะว่าลูกค้าต้องการตรงนี้ไหม ก็คืออย่างแรกเลย ธุรกิจของลูกค้าเองเป็นธุรกิจที่มีคู่แข่งเกิดขึ้นเยอะไหม นะคะ แล้วลูกค้ารู้สึกไหมว่าการที่คู่แข่งเกิดขึ้นเยอะตรงนี้เนี่ยมันทำให้การ differentiate จากคู่แข่งเนี่ยยากขึ้นทุกๆวัน นะคะ แล้วรู้สึกด้วยหรือเปล่าว่าตัวลูกค้าเองเนี่ยนับวันยิ่งจะคาดเดาความต้องการของลูกค้าได้ยากมากขึ้น นะคะ และยิ่งถ้าความต้องการหนึ่งขององค์กรคือการที่จะเข้าไป intervene ในเรื่องของว่าอยากให้ลูกค้า perceive องค์กรเรายังไงนะคะ เกิดภาพ experience กับองค์กรขึ้นยังไง ถ้าตรงนั้นเนี่ยเป็นความต้องการขององค์กร Service Design ก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีสำหรับองค์กรนั้นๆค่ะ